สิบอาชีพสุดปังสายวิศวกรรมการบินมีอะไรบ้างไปดูกันเลย น้องบีมรู้ไหมว่าเออมีดาราคนไหนเป็นแอร์บ้างครับ มีพี่นิ้งกุลสตรีครับก็เป็นแอร์แอร์เอเชียแล้วก็มดโฟมดเนี่ยเออที่ร้องเพลงเออเด็กมีปัญหาครับเขาก็เป็นแอร์แอร์เอเชียเหมือนกัน แล้วก็น้องป๊อปปี้วง ที ทู วัน เออพี่ตูนไว้ที่หลังอันนั้นดีด้า <laughs> เออน้องดีด้ารู้จักวงเออวงที่ชื่อ ทรี ทู วัน ของค่ายกามิกาเซ่ไหมครับ วง ทรี ทู วัน เนี่ยจะมีสมาชิกในวงเนี่ยสามคนนะครับ หนึ่งในนั้นคือ Your Boy ที เจ ครับ <laughs> ถ้าน้องไปดูเนี่ย Your Boy ที เจ สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ใช่นักร้องฮิปฮอปนะครับเขาเป็นนักร้องป๊อปครับน้อง เออเขาไม่ได้ร้องฮิปฮอปด้วยซ้ำครับ มันคือผู้ชายสองคนในวงครับ แล้วมีผู้หญิงหนึ่งคน เออซึ่งป๊อปปี้วง ที ทู วัน ที ทู วัน นี่แหละ เออเคยเป็นแอร์ครับกาตาร์แอร์เวย์ครับ ตอนนี้ไม่รู้เป็นอยู่ว่า แล้วก็เมี่ยงอติมาครับ เมี่ยงอติมาเนี่ยจบสื่อสารมวลชน เออเป็นแอร์การบินไทย แล้วก็พลอยลิตเติ้ลวอยซ์ <laughs> กามิเกะ <laughs> สามสารพิษอืม น้องดีด้ารู้จักน้องพลอยลิตเติ้ลวอยซ์ไหมครับ เออเสียงเล็กๆของฉันที่ดังดังๆในใจ ไม่เคยมีใครมีใคร <laughs> ถ้าน้องไม่รู้จักเนี่ยแปลว่าน้องอายุน้อยครับ แต่ถ้าน้องรู้ว่าพี่ร้องเพลงอะไรเนี่ย เออแปลว่าน้องแก่เหมือนพี่ครับตวงสาวิกานี่ก็ใช่ หรือว่าตุสตรอเบอรี่ชีสเค้กน้องดีด้ารู้จักรายการสตรอเบอรี่ชีสเค้กไหมครับ ที่มีน้องออมสุชาเนี่ยเป็นพิธีกรครับ แล้วก็ยิปโซครับน้อง ยิปโซคือใครครับ ยิปโซคือฝาแฝดกับยิปซีครับ เออที่สวยๆครับ ถ้าน้องไม่รู้จักสองคนนี้เนี่ยแปลว่าน้องยังเด็กอยู่ครับน้อง แต่ถ้าน้องรู้จักเนี่ยแปลว่าน้องแก่เหมือนพี่ <laughs> เออแล้วก็วงซิสก้าครับ น้องมีนวงซิสก้าเป็นแอร์กาตาแอร์เวย์แคทจีทเวนตี้ก็ใช่สตรอเบอรี่ชีสเค้กเนี่ยมีแอร์สองคนครับอีกคนคือชะเอมชะเอมเนี่ยไปเป็นแอร์การบินไทย ส่วนฝั่งสจวตเนี่ยคือพี่ตูนบอดี้สแลมครับหลายคนไม่รู้ครับเออหรือน้องจะเป็นเออทหารก็ได้ครับเออเหมือนผู้พันปุ่นครับ นาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีครับ เอออย่างนี้เป็นนักบินครับทำไมเราต้องเรียนวิศวะการบินด้วย เราเรียนเพื่อไปทำอะไรครับ <laughs> วิศวะการบินเรียนเกี่ยวกับอะไรครับ เออเขาก็เรียนเกี่ยวกับออกแบบเออเครื่องบินครับ ออกแบบพวก ทุกอย่างที่มีปีกครับและลอยได้ครับ เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์โดรนพวกนี้ครับ เออหรือทำงานในเครื่องบิน เอ โอ ที อะไรพวกนี้ครับ ในบริษัทการบินทั้งหลาย เออแล้วก็อาจจะซ่อมเครื่องบินพวกนี้ครับ มันจะมีระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ระบบสื่อสารเครื่องยนต์ในเครื่องบิน เรียนเพื่อไปซ่อมเครื่องบินก็ได้ เอ่อซึ่งวิศวะการบินนี่ต้องเรียนสี่ปีนะครับ เอ่อถึงจะจบ แล้วก็มีมหาลัยไหนมั่งที่สอนครับ เอ่อมหาลัยที่สอนวิศวการบินเนี่ยมีเยอะอยู่ครับ แต่ถ้าพี่ให้พี่แนะนำเนี่ยคือสถาบันการบินพลเรือนครับเอ่อตรงสายสุดแล้วครับ แล้วก็ ที่มสุรนารีเนี่ยก็ร่วมมือกับสถาบันการบินพลเรือนครับ แล้วก็มีจุฬาธรรมศาสตร์เกษตรเอ่อสจรครับหรือลาดกระบัง พระนครเหนือก็มีมรังสิต เอ แบค เอ่อโรงเรียนจ่าอากาศของกองกองทัพอากาศก็มี เอ่อถ้าอยากเรียนวิศวกรรมการบิน เออแล้วทีนี้เนี่ยน้องต้องเรียนอะไรมั่ง <laughs> เออปีแรกก็ต้องเรียนพื้นฐานวิศวะครับคณิตศาสตร์ฟิสิกส์เคมีครับ เอ่อการเขียนแบบครับใช้ AutoCAD เนี่ยเออเขียนแบบเครื่องบินครับชิ้นส่วนเครื่องบิน เออเรียนเขียนโค้ดด้วยครับ พอปีที่สองเนี่ยก็เรียนเฉพาะทางมากขึ้นครับอากาศพลศาสตร์ครับหรือ aerodynamic เอ่อ aerodynamic คืออะไรครับคือการทำให้โครงของเครื่องบินเนี่ยมันลู่ลมนะครับ เออจะได้ไม่ต้านลมครับเครื่องบินจะได้เออประหยัดน้ำมันครับ แล้วก็ทำความเร็วได้ดีขึ้นครับ เออหรือว่าน้องต้องรู้ว่าลมใต้ปีกคืออะไรครับ เออลมด้านหน้าเครื่องบินคืออะไรครับ ลมที่มาจากฝั่งหลังเครื่องเนี่ยเออมัน มาจากทิศทางไหนครับ แล้วก็ต้องเรียนพวกวัสดุด้วยครับเพราะเครื่องบินเนี่ยมีวัสดุหลายชนิดนะครับเวลาเราจะผลิตชิ้นส่วนเครื่องบิน เออเรียนเรื่องกลศาสตร์ของไหลด้วย เออพอขึ้นปีสามก็ต้องเออเรียนเกี่ยวกับระบบที่ใช้ในเครื่องบินครับ เออระบบอัตโนมัติในเครื่องบินเนี่ยทำยังไงครับเออ เอ ไอ เนี่ยมัน take off เครื่องบินยังไงครับ หรือระบบลงจอดอัตโนมัติ landing เนี่ยทำยังไงครับ เออกัปตันเนี่ยจะ override ระบบพวกนี้ยังไงครับ ระบบไฟฟ้าการซ่อมบำรุงหมดเลยครับ ระบบควบคุม เออพอขึ้นปีสี่เออใช่ไหมปีสามเทอมสองอาจจะฝึกงานปีสี่ก็ทำ เออทำโปรเจกต์หรือฝึกงานไปด้วย เรียนว่าการบริหารในสายการบินทำยังไงครับธุรกิจการบิน เรียนเกี่ยวกับเอ่อความปลอดภัยครับ เออแล้วทีนี้เนี่ยเราจบไปเราทำอาชีพอะไรบ้าง <laughs> เออใช่สร้างให้ลดแรง ต้านอากาศ ก็ไปออกแบบอากาศยานครับเนาะอาจจะออกแบบชิ้นส่วนเครื่องบินครับชิ้นส่วนเฮลิคอปเตอร์ชิ้นส่วนโดรน เออโดรน ดี เจ ไอ อย่างนี้ก็ได้ หรือไปทำงานจิสด้าครับกองทัพอากาศอะไรพวกนี้ครับ ถ้าเป็นเอกชนก็ Airbus Boeing ครับ Lockheed Martin ครับ ขอบคุณครับน้องเพิงนิน เออหรือจะเป็นวิศวกรโครงสร้างครับ คือออกแบบโครงสร้างเครื่องบินเนี่ยให้แข็งแรงและน้ำหนักเบา เช่นเราอาจจะใช้อลูมิเนียมเนี่ยหรือคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยมาเป็นชิ้นส่วนเออในเครื่องบินนะครับ เออ อาจจะไปสมัครงานพวกโรลส์รอย ไทย <laughs> เอวิเอชั่นอินดัสทรี หรือจะเป็นวิศวกรที่ซ่อมอากาศยานครับ เออทำงานการบินไทยครับ เออ เอ โอ ที อะไรพวกนี้ สถานกรมการบินพลเรือนก็ได้ครับถ้าจะซ่อมเครื่องบิน น้องก็ต้องดูมาตรฐานความปลอดภัยของ ไอ เค โอ พวกนี้ เอฟ เอ เอ ครับ เออหรือซ่อมระบบไฟฟ้าครับ เออแล้วอาชีพที่ยอดฮิตเนี่ยคือเป็นนักบินนะ <laughs> เออคำถามคือเราจะทำไงที่จะเป็นนักบินได้ครับ คือเราเนี่ยต้องเสียค่าเรียนเนี่ยเออแล้วสอบใบประกอบอาชีพนักบินพาณิชย์ตรีหรือ ซี พี แอล เนี่ย เออต้องใช้เงินสองล้านกว่าเลยครับ เออน้องต้องมีเงินนะครับไม่งั้นเป็นนักบินไม่ได้ครับ เออถ้าเป็นคนไม่รวยเนี่ยมันก็จะมีการขอทุนครับเพื่อเป็นนักบินครับ เออนักบินฝึกหัด เออแต่ต้องใช้ฝีมือครับ เหมือนโควต้าเวลาสอบเข้ามหาลัยเลย เออต้องแข่งกัน สมัยก่อนโควิดเนี่ยจะมีทุนนักบินเนี่ยเยอะมากครับแต่พอหลังโควิดเนี่ยเออมันลด budget ตรงนี้ลงเรื่อยๆครับ เออคนจนลำบากครับ หรือน้องจะเป็นคนแบบว่าเออทดสอบการบินครับ เออเวลาออกเครื่องบินโมเดลใหม่ๆเนี่ยเขาจะให้น้อง test drive ครับ เออเพื่อดูอะไรแรงลมครับความสั่นสะเทือนครับดูวัสดุ เออว่ามันรองรับอากาศแปรปรวนได้หรือเปล่า หรือจะไปโรงงานผลิตเออชิ้นส่วนเครื่องบินเลยก็ได้ครับเป็นวิศวกรผลิต หรือเป็นวิศวกรเออที่ควบคุมโดรนนะ <laughs> เออโดรนส่งของโดรนทำการเกษตรงี้ก็ได้ครับ เออหรือเป็นสายขนส่งทางอากาศทำบริษัทขนส่ง FedEx อะไรพวกเนี้ย เออเนาะถ้าน้องเนี่ยจะดูหนังเกี่ยวกับ FedEx เนี่ยเออต้องดูหนังที่ทอมแฮงค์แสดง เออที่ทอมแฮงค์เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ FedEx ครับเออแล้วเครื่องบินตกแล้วไปติดเกาะ เออหนังเรื่องนี้ชื่อ Cast Away ครับน้อง ทอมแฮงค์เนี่ยไปติดเกาะแล้วคุยกับลูกวอลเล่ครับเออที่ชื่อวิลสันครับน้อง ใครรู้จักหนังเรื่องนี้แปลว่าแก่แล้ว <laughs> เออเด็กอายุไม่ถึงยี่สิบเนี่ยไม่รู้จักหนังเรื่อง Cast Away หรอก เออและนี่คือทั้งหมดครับ สิบอาชีพของนักบินครับ ทีนี้เนี่ยเราจะเป็นนักบินเนี่ยเราต้องจบอะไรมาครับ คือจบปริญญาตรีสาขาไหนก็ได้ เออรวมถึงแอร์แล้วก็สจ๊วตด้วยครับเขาไม่บังคับนะครับว่าน้องจะจบวิศวกรรมการบิน เออแต่แล้วคำถามคือว่าคนเป็นสายตาสั้นเนี่ยเออเป็นนักบินได้ไหม คำตอบคือได้ครับ เออน้องอาจจะ ใส่คอนแทคเลนส์อย่างเงี้ยหรือมีแว่นสองอันอย่างงี้ครับน้อง เออตอนที่น้องเนี่ยขับเครื่องบินก็ได้ น้องไม่จำเป็นต้องมีสายตาดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เออแล้วต้องอายุไม่เกินยี่สิบแปด <laughs> เออแล้วสูงกว่าร้อยหกสิบหกครับร้อยหกสิบหกขึ้นไป